โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องคนชาว Garena Free Fire ครั้งครับผมนะเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาเขาเรียกอะไรมาจัดกล้ามทองครับผมนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ากล้ามทองกลับมาอีกแล้วจริงๆพี่มี กล้ามทองอยู่แล้วนะทุกคนดูเนี่ยพี่มีอยู่แล้วพี่ไม่มีแค่กล้ามฟ้า กล้ามของผู้หญิงกล้ามทองผู้หญิงก็ไม่มีเนาะแต่เหมือนในนี้มันจะมีให้แลกด้วยใช่ไหม เฮ้ยแต่กล้ามดำ20โทเค็นเอง แล้วก็กระดำก็20หมดเลยฟ้า30ส่วนทองผู้หญิงนี่อยู่ที่50นะ ใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เห็นเขาบอกว่าโทเค็นค่อนข้างออกยากครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 92,000 เนี่ยผมจดไว้ก่อนนะ เห็นบอกว่าหมดกันทีก็เกือบ หมื่นหรือเปล่าหรือเกิน12,000เอ้ย 92,173 โอเคตอนนี้ มาเดี๋ยวเราจะลองแบบ150ไปเลย ไม่ต้องโชว์อีก ครั้งแรกมาก็ได้กล่องเลยมาก็ไม่รู้ทุกคนเยอะมากเลยกล่องอะไรมันเป็นกล่องอะไรมันไม่เหมือนกันด้วยนะใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนปะบีด มันคือกล่องอะไรอ๋อมันมีกล่องตรงนี้อ๋อเป็นกล่องชุดนี้ อะไร Beast Warrior Beast Base Eat Earth อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะผมก็งงภาษาอังกฤษอ่านนี่ชุด กล่องบอสเฮ้ยนี่ก็เท่นะแต่ผมมีแล้ว เฮ้ยชุดนี้ผมไม่มีเอาจริงปะเนี่ยชุดนี้ก็เท่โอเคไปเปิดต่อ อ๋อผมรู้แล้ว <coughs> ที่โทเค็นออกยากเพราะอะไรมันมีกล่องข้างๆนี่ไงแล้วโทเค็นน่ะ มันมีโอกาสจะออกแค่1 2 3 4 5ไม่แปลกครับที่ได้โทเค็นยากครับทุกคนตัวนี้ผมไม่อยู่ เห็นปะ ผมไม่อยู่แค่ เฮ้ยแต่ว่านี่คืออะไรสามารถแลกได้ด้วยเหรอแลกลูกแก้วได้ด้วยเหรอ อ๋อมาเอาลูกแก้วมาแลกได้ด้วยนี่เอาตั๋วอะไรอ่ะอ๋อคือลูกแก้วมาแลกโทเค็นได้คือ เอาจริงๆเนี่ยเห็นป่ะพอกดทีนึงเนี่ยมันออกลูกแก้วแค่1 2 3อุ้ยออกถือว่าคุ้มนะถ้าออกเกิน5นี่ผมดูดิมันมีโอกาสได้กล่องพวกนี้แล้วกล่องพวกนี้เราก็ โอ้แล้วดูกล่องไม่ผมว่ากล่องเต็มตัวผมได้เลย คนดูได้เสียเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บ ไปเสียงเกมผมว่าเสียงเกมผมไม่ค่อยดังเดี๋ยวไม่เล้าใจเดี๋ยวผมไปเปิดเสียงเกมก่อน เอาเสียงเกมสักเท่าไหร่ แล้วเปิดสุ่มของแล้วเสียงเกมต้องมาดังๆเนี่ยไอ้ต่อตรงไหนตรงเสียงนี่ป่ะนี่มันสัก แบบสัก25ไปเลยเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาโปรแกรมไปตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ โหเกลือนะถือว่าค่อนข้างเกลือเลยดูดิ โห คือเราต้องถ้าจะเอาทุกคนดูถ้าเราจะเอาทองนะ คือเราต้องแบบ โอ้โห จริงๆตอนนี้เราได้ดำแล้วนะเราได้ดำแล้วนะดำของผู้ชายเราก็ยังไม่มีนะ ทุกคนว่าไงกับ สุ่มกล้ามเอ้ย กล้ามทองซีซั่นนี้อะเอ้ยคราวนี้ ทุกคนคิดว่าไงครับกับการ วัดดวงกล้ามทอง กิจกรรมครั้งนี้ฮะผมว่าค่อนข้างออกยาก ผมว่า น่าจะ หลายนะนี่ผมแค่เจ้าของผู้หญิงแค่อันเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ถึง50เลยอะ ดูดิ ไม่ออกกล่องอะไรก็ไม่รู้อะ ดูดิ นี่ผมขาดอีกแค่21โทเค็นอย่างเงี้ยดูดิทุกคนดู โอ้โห มันลิบหลี่มาก หรือว่าเราต้องไปเปิดกล่องไอ้กล่องแดงๆให้ครบก่อนเปล่า คือเราต้องเปิดกล่องแดงๆให้มันครบก่อนหรือเปล่าดูกล่องนี้ผมมี95อันทุกคนดูผมจะเปิดกล่องให้หมดเลยนะ95อัน เชื่อป่ะมันต้องได้ครบเซตแต่ทุกคนดูดิเห็นป่ะ95อันดูดิเห็นป่ะมันก็ต้องโอ้โหอันนี้66วันอันนี้27วัน เอาดี เดี๋ยวผมต้องเปิดสักประมาณ เพื่อจะได้รู้ว่าผมเปิดอะไรได้บ้างเอาสัก เกือบหมดไป โอ้ ทุกคนดู ผมใส่เลยกันเนี่ยออกกล่องขนาดกล่องไอ้บ้านนี่ยังออกยากขนาดนี้เลยทุกคนไม่มันเกินไป เดี๋ยวก่อนอ้าวผมกดผิด ที่ผมได้กล่องอะไรมานะมันต้องเป็นกล่องที่มันเยอะๆดิ กล่องนี้ป่ะไม่ใช่นี่มันแพ็คไอ้นี่ กล่องมันต้องมีเยอะกว่านั้นเดี๋ยวก่อนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเอากล่องมันไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนเนี่ยโอ้โหกล่องเยอะมากนี่ผมว่าตรงนี้แหละ ผมจะเปิดสัก อ่ะ อันนี้พอปั๊บ เฮ้ยมันไม่ออกถาวรเลยเหรอเอาดีอันนี้ด้วยเหรอ เอาจริงไม่ออกถาวรใช่เหรอมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยดูดิทุกคนดูวันมันดิโหวันมันโคตรเยอะเลยนะ อันนี้ผมมีหมดแล้วนะทุกคนโอเคอันนี้น่าจะแบบ คือกล้ามทองผู้หญิงเราน่าจะออกง่ายขึ้นแหละเพราะว่าเราได้ ทำลายกล่องเกลือไปเยอะแล้วใช่ไหมตอนนี้กล่องเกลือเรามันขาดไม่กี่ชิ้นเองจริงๆถ้าเรามีเอากล่องเกลือออกหมดเราน่าจะได้นะผมว่า เฮ้ย โอ้โห ยากจริงตอนนี้เพชรผมเหลือ 8,700 แล้วนะ ทุกคนดูดิ เฮ้ย โทเค็นไม่ออกเลยนี่ค้างอยู่36นานแล้วนะอ่ะ37แล้วโทเค็น โอ้โห39โอ้ ผมว่ากิจกรรมรอบนี้ ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ เฮ้ยอีก5โทเค็น5โทเค็นเอง5โทเค็นออกยากนั้นเลยเหรอเฮ้ย5โทเค็นอ่ะอีก4โทเค็น 4โทเค็น อีก2โทเค็น โอ้โทเค็นเดียว15ครั้งปะ ไม่ออกให้นะ15ครั้งไม่ออกให้นะต้องกด150เนี่ยถึงมาครับผมนะ ก็ผมก็จะแลกเป็นไอ้กล้ามทองผู้หญิงเนาะก็ ถามว่า หมด ค่าเสียหายเท่าไหร่ผมกล้าพูดเลยว่าตอนแรกมีเท่าไหร่ 92,000 ใช่ไหมผมจะคำนวณนะตอนนี้ผมมี 84,000 นะ 92173 ลบ 84,808 ผมเสียไป 7,365 นะกับ กล้ามทองอันเดียวนะอันเดียวนะย้ำเลยนะว่ากล้ามทองแค่อันเดียวนะ ไอ้อันเดียวนะ กล้ามทองผู้หญิงอันเดียว อันนี้อันเดียวนะ 7,000 เท่าไหร่ 7,300 เลยนะผมเจอไป 7,300 กล้ามทองอันเดียว 7,300 นะถ้าจะเหมาหมดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นะ ผมเปิดไปเลย จริงมันก็ น่าจะประมาณครึ่งครึ่งต่อครึ่งเอาเงี้ยผมมาคิดนะมันจะได้ครึ่งแบบ อารมณ์แบบครึ่งต่อครึ่งไง เอาต่ออีกไหมเอาแค่20โทเค็นพอ20โทเค็นพอ โอ้ เยอะอยู่นะ20โทเค็นเนี่ยนี่ครึ่งครึ่งได้5เอง6โอ้ทุกคนดู ผมจะเปิดไปเรื่อยๆกัน โอ้ เมื่อกี้มีเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่8 4นี่ใช่ไหม8 4 8 0 8ป่ะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมจะเอาแค่20โทเค็น โอ้ ไปมา เอาชุด สีฟ้าเท่ไหมทุกคนจริงๆสีฟ้ามันก็เท่นะ สีฟ้ามันก็เท่ดี สีนี่ก็เท่ดำก็เท่มาเป็นสีดำผู้หญิงแล้วกัน โอเคป่ะ ดำผู้ชายดำผู้ชายก็เท่นะดำผู้ชายมีหยินหยางข้างหลังนะ กล้ามทองก็จะเป็นลายสีทองอยู่ข้างหลังเห็นป่ะ ผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงก็เป็นสีทองอยู่ข้างหลัง แต่เนี่ยมีเขาเรียกว่าหยินหยางอยู่ข้างหลังไง ว่าชุดผู้หญิงกันผู้หญิงมันเท่กว่าไอชุดผู้หญิงไปเลย นะ รอบนี้ผมเสียประมาณ 2,000 กว่าๆนะ 2,000 กว่าๆ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะก็แค่นี้พอฮะทุกคนหอมปากหอมคอครับ โอเคทุกคน นะใครชื่นชอบ ก็ใคร สำหรับใครที่อยาก วัดดวงนะครับก็ไปจัดนะครับตอนนี้ผมก็เอาไปสองชุดใช่ไหม ผมเสียไปทั้งหมด 9,915 ไดมอนด์นะครับผมนะแค่2ชุดนะกล้ามทองหญิงกับ กล้ามดำหญิงนะ เสียไป 9,000 เกือบหมื่นเลยนะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับ